วันนั้น ก็คงไม่มีวันนี้ รู้ตัวดีว่าฟังฝันนั้นมันยากเย็น อยากขึ้นที่สูง อย่างน้อยต้องขึ้นให้เป็น ใจเย็นๆตอนขาลงต้องสง่างาม
ยังเดินช้าๆบางครั้งยังโดนขวากน้ำ ต้องถากทางให้มองเห็นเส้นทางข้างหน้า คำว่าชีวิต อย่างน้อยต้องมีชีวา เพราะเราเกิดมาเริ่มต้นด้วยร้องไห้ไม่ใช่ยิ้ม
เสียใจเป็นธรรมดา เมื่อสิ่งที่คาดหวังมันพลาดพลั้งไป ไม่ได้เป็นดังใจทุกอย่างที่ปรารถนา
ล้มได้ก็ลุกได้แล้วก็เดินเพื่อเริ่มต้นใหม่ อย่าปล่อยให้ลมหายใจ ร่วงโรยรินบนพื้นดิน
อันนี้เป็นตู้ท้ายกระบะนะครับ 12 นิ้วนะครับ GTX นะครับ รุ่นท็อปสุด sub bass 12 นิ้ว รุ่น XXL นะครับ บนตู้โมบายนะครับทำงานย่านหน้าที่ low นะครับ ส่วนประตูทำงาน
เดี๋ยวมัน
ย่านความถี่เสียงกลางนะครับ แล้วก็ tweeter นะครับ คุมทั้ง
วันก็ผ่านมา
หน้าและหลังนะครับ อันนี้ power amp จะอยู่
คงเหมือนกับน้ำตา
หลังเบาะหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวมันก็หยุดไหล
เสียงกลางประตูจะเป็น 10 นิ้วนะครับ เป็นแบรนด์ GTX นะครับ ใส่ power amp ทั้งหมด 3 ตัว ขับ sub ตัวหนึ่งนะครับ ขับกลางขับ low รวมกัน 2 ตัว เป็นเสียงดังที่ฟังชัดมากนะครับ ลูกค้าจากจันทบุรีนะครับ มีโอกาสลองฟังเสียงมาตรฐานแบบนี้ดูนะครับ